มีใครบางคนเก็บทรงไม่อยู่แล้วนะคะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณด้วยนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ที่คุณผ่านมาเจอนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะแม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีออร่าเนาะมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะ อยากจะบอกว่า คนคนนี้เป็นคนที่แบบ อาจจะเคยเทคุณเนาะ อาจจะเคยแบบไม่สนใจคุณนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนคุยเก่าคุณก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเนี่ย ไม่สนใจคุณเลยนะคะ เหมือนคุณแบบพยายามแบบเพื่อที่จะมัดใจเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะคะ แต่เขาเองก็ไม่สนใจนะคะเขาเขากลับไปเลือกอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ณตอนนี้ เหมือนเขาเนี่ยเริ่มเปิดใจให้กับเรามากขึ้น เขาเริ่มหันมามองเรามากขึ้น เพราะ ความมีออร่า ความสดใส ความร่าเริงของเรานะคะ มันทำให้เขาเนี่ย เกิดอาการแบบ ตกหลุมรักเรานะคะ แบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ และ เราทำให้เขาคิดถึง แทบทุกวัน แทบทุกเวลาด้วยนะคะ คนคนนี้ เอ่อเอาความรู้สึกที่มีต่อเราเนี่ยออกไปไม่ได้นะคะ คือคือตกหลุมรักชอบเราตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ จนตอนนี้คือเริ่มที่จะเก็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะกำลังคิดแล้วก็วางแผนที่จะติดต่อกลับมาในเร็วๆนี้อีกด้วย ถ้าเขาเคยเทเราเคยทิ้งเรานะคะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเราติดต่อกลับมาพูดคุยกับเรา และเขาจะทักมาบอกว่าเสียใจ ขอโทษนะที่วันนั้นเนี่ย ฉันไม่เลือกเธอนะคะ และเขาเองก็อยากที่จะ ให้เราเนี่ยลืมอดีตไปซะลืมอดีตที่เขาเคยแบบ ไม่สนใจเราลืมอดีตไปซะที่แบบ เขาไม่เคยเลือกเรานะคะแม่หมออยากจะบอกว่า เขากำลังจะกลับมาขอโทษนะคะขอโทษและขอโอกาสกลับมาสานสัมพันธ์กับเราใหม่กลับมาขอโอกาสเพื่อที่จะเริ่มต้นกับเราใหม่อีกครั้งนะคะดูเหมือนว่า เราเนี่ยเป็นคนที่มี ความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะแล้วก็ คือเราเองก็ชอบเขาแหละนะคะแล้วก็ยิ่งเขากลับมาสนใจเรามากขึ้นนะคะแม่หมอมองว่า เราอาจจะต้องเล่นตัวบ้างนะคะเล่นตัวบ้างนะคะเล่นแบบกับความรู้สึกเขาบ้างนะคะเหมือนกับที่เขาเนี่ย เล่นกับความรู้สึกเรานะคะก็ต้องบอกว่าคนคนนี้แบบ ต้องการอยากที่จะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะคะแบบ ศึกษาดูใจเราแบบจริงจังนะคะเพราะเขารู้สึกว่า เขาแบบ เขาชอบเรามากเขาอยากที่จะ อยากเป็นมากกว่านี้นะคะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเขาไม่เลือกเราและเขาเองก็เสียดายเราและเขาไม่อยากปล่อยเราไปไหนนะคะถ้า กลับมาครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยเราไปไหนเลยนะคะ เขาจะ ทำให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น ทำให้มันเกิดความมั่นคงมากขึ้น ทำให้เรามีความเชื่อใจเขามากขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่า คนที่ กำลังแบบว่า คิดถึงเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่เขาเคยเทเรานะคะ เขาเก็บอาการไม่อยู่แล้ว เก็บทรงไม่อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะติดต่อกลับมามากๆนะคะ เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาทนความคิดถึง ความน่ารัก ความสดใสของเราไม่ไหวแล้ว เขาอยากกลับมานะคะ เพื่อที่จะกลับมาพิชิตใจเรานะคะ ให้ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องเล่นตัวบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก็มองว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะสมหวังเนาะกับคนคนนี้นะ ถ้าใครที่คิดถึงเขาอยู่นะคะ เขาคนนี้แหละที่เคยทิ้งเราไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่ฟังจนจบก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นคลิปที่เป็นคำทำนายของคุณเลยนะคะ แบบจริงๆนะคะ ไม่ใช่คลิปแรนดอมแบบนี้ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามค่าครูกับแม่หมอได้เลยนะคะ เราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้า สวัสดีจ้า